สวัสดีครับ เดี๋ยวพามาอัปเดตรถแห่ คิมซาวครับผม
เปิดสวิตช์ไฟโชว์อะ
เพิ่งเฮ็ดสวิตช์ไฟ แล้วครับ ให้ห้อยไว้อยู่หันละเก็บ นี่บังไฟเฮาครับ อันนี้ไฟด้านบนนะครับ ประมาณนี้ครับ เดินสายเป็นสีแดงกับสีขาวครับบ่ได้เฮ็ดหลากสีแต่ข้างหลังเป็นไฟแลนอันนี้บ่ทันละต่อต่อทันละเสร็จ หลอด แอล อี ดี แบบนี้ครับ ก็ยามคืนก็น่าสิเด่นดีครับ ก็มีไฟ หม้องนี้ตัวหนึ่งเดี๋ยวเสียบให้เบิ่ง อืมท่านได้เสียบ ครับก็ยังว่าละเก็บสายต้องไปไล่สายใหม่ เอาให้เสียบได้ไหมนี่ อืม
ครับผมเสียมาก
ลืม
โอ้โหบอก สามสิบรอบอ่ะ
นี่เอาเบิ่งปิดตรงนี้เฮ็ดให้มันลมขึ้นเทิงอย่างเดียว
นั่นหรอว่านี่ แกงอยู่บนเซ่เลยวะ นะ
ถอดรถแล้วตะแกรง
ตัวนี้มันก็มีเหล็กคนทั้งแน่นอนบ่
อ่า
เฮ็ดลองกันลมครับไอ้มันขึ้นข้างบนออกพี่เลย
ฟองอยู่ที่ซีซีโฟนัดด้วย
สั่งพี่ยูโฟมไว้อะไรวะ
เออพี่โฟมาสิบสี่ตั้งน้อยเนาะ
อันนี้เราบ่ต้องถอดนี่
เยอะมาก
แค่หน่อย แกงออก ใส่ตัวนี้มันจะแตกบ่แตก
ยังไงก็เหยียบหนึ่งแก เขาจะเอาว่าแตกครับพี่
อืม ครับเดี๋ยวจะหาไม้อัดมาเปลี่ยน เอาไปลองก่อน
จับเรียนบ่ได้
มันสิบ่ได้กั้นนั่นตัวโพงลิ้นนั่นเห็นลมมันขึ้นเทิงนำบ่
นะ
เนี่ย กันเชียง
เรื่อง
ป่ะ
เรื่องอีกแล้ว
นี่ครับปิดเสร็จแล้วเรียบร้อยครับลมสิออกข้างบน
นี่ครับนี่เอาปิดไว้เรียบร้อยเนาะ
ลมออกข้างบน
วางปิดไว้หน่อย
เออก็สร้างมันจำเลย
เดี๋ยวเอาทีนี้
ยังเอาพี่ยูโฟมมาเสียเทียเดียว
โอ้ตายไปเลย
อ่ะเดี๋ยวเอาไปลองกันครับบัดนี้ เราไปลองใส่ห้องร้านเคียนก็
เอาเดี๋ยวจะไปลองร้านเกณฑ์กับผมจับลองเมืองบาทเปิดได้ชั่วโมงว่าความร้อนมันมันสิมันสิร้อนบ่อนนะ ว่าห้องขยายห้องสิร้อนบ่อนนะครับ ไปเดี๋ยวเขาจะไปลองเนาะ
เดี๋ยวเราติดตามเลย
นะครับ
ขี้ดินก็เต็มเบ้าตากูเลยวะ นี่ครับออกบ้านแล้วเดี๋ยวจะไปล่องกันครับที่ร้านเคียนเดี๋ยวไปเจอกันครับ พาขึ้นไปเบิ่ง ห้องเครื่องจักหน่อยห้องพลขับครับ อืม หกหกจักหน่อยครับ ยังพอได้เก็บรายละเอียดของคนขับ เก็บแต่หมองเครื่องเสียง นี่ เป็นรถ หกเกียร์ครับผม อีซูซุ หกเกียร์ครับตัวนี้ก็ถือว่า แรงดีครับขับง่ายดี ออกเกียร์สองเกียร์สามก็ได้ครับออกตัวด้วยน้ำหนักซ้ำนี้แต่แล่นก็สบายสบายครับบ่ได้หนักเครื่องเลย เนี่ย ตัวมันเป็นระบบลมครับต้อง ลมยางต่ำกะประมาณห้า ห้าบาร์เนาะบ่รู้ว่าเขาหน่วยวัดเป็นอิหยังเป็นกิโลเมตรต่อเซนติเมตรมั้งครับ บ่รู้คือกัน แต่ถ้าลมมันหน่อยครับพวกระบบลมนี่มันสิ เวลาปล่อยขามันสิโดดจังหน่อยต้องรอให้ลมมันเต็ม ลมมันสิหลายๆจังหน่อย ข้างใน ไปชมมันเลย อ๋อ ตะกี้สั้นไปกล่อง นี่ หมองนี้เดี๋ยวเฮ็ดเป็นผ้าม่านมาใส่เนาะเป็นหมองนอนหามีเด็กมานอนนำหมดแล้ว
ไปครับผมเดี๋ยวไปร้านเจนกันครับ
ฟังเสียงผมครับ ไหลเจ้าซะ ครับออกเกียร์สองเกียร์สามเบาๆสบายเลยครับคันเร่งแทบไม่ได้เหยียบ
รถแรงครับรถแรง
คือว่ารถ รถแรงดี ที่ดับสบายสบายครับ
อืม
ไม่ต้องไปยังไร ไปเรื่อย
นะ
ความเร็วเคยขี่เบิ่งได้ร้อยกว่าก็ได้อยู่ครับแต่บ่กล้าขี่เร็ว
ของเขาหลายเนาะมันอันตราย
วางหลาย หกสิบ เจ็ดสิบนี่ก็ถือว่าเร็วแหละครับเร็วสุดก็ประมาณแปดสิบพอดีครับรถใหญ่บ่คือรถน้อย ว่ากฎหมายเขาให้เท่าไหร่บ่เกินหกสิบบ่ ไปครับ ขี่เร็วหลายก็อันตรายครับ
โอเคครับครับ
อย่าง
หมดจับ
อย่างมันโดน
อ่ะรู้จัก
เพราะอะไรล่ะนิ่มดีครับ ทำไงก็ขั้นเก่าครับเพราะว่ามันขั้นไงมันบ่ค่อยหมด ตอนแรกๆง่ายไหมมันขางทางกันสิทางเป็นสักวันเดี๋ยวหาไปหามาก็แปดเอง
นั่น ไล่นี่มุนเมื่อไหร่เฮ็ดมาอาทิตย์เดียว โอ้บ่ได้เติมน้ำมันแม่
มันเหรอ เอายังไม่ตาย
ร้องออกมา
ตามอารมณ์มัน ครับเติมรอบเตือนเบาครับแล่นเกี่ยวหมูไปเรื่อยบ่ต้องเฝ้า ครับผมกับพอมีความรู้เรื่อง รถบ่แม่นสายรถบรรทุกเนาะ สายรถบรรทุกก็จะอยู่ยักก็จะเก่งอยู่ดอก แต่ตอนก็ค่อยๆศึกษาไปครับ อ่ามันต้องศึกษาเองเฮ็ดเองเฮ็ดเอง
นี่เลยมีแอร์ด้วยครับเย็นช่วยๆอยู่
เนี่ย เติมน้ำยา
แต่ว่ามันอันนี้มันห่างจริงครับมันหลุดออก เดี๋ยวหามาใส่ครับแอร์มันออกมามันเย็นครับ
ข้างเติมน้ำยาไหมครับเปลี่ยนนะครับว่าฟิล์ม มันยังหวานยังน้อยต้องติดฟิล์มยังน้อย ฟองไหนเอาฟองนี่
แม่นเขาป้องนี่เขาไป เมื่อน่ะมาจูนเนื้อเขาป้องอันนี้ละ จอดไว้แอบๆฟังของผมสาทางอยู่ แต่ว่ามันแดดแล้วตอน แดดสิไรเฮา
นี่จึกดีครับอย่าแม่งกับอะไร
นั้นแม่นหนาเขาบ้านนี่นะเออ
ครับ
หาโฮมกันนะ
ข้างในยังเก่าตัวหน้าหลังยังเก่า
หาโฮมอยู่ครับผมบัด
วาย แม่มอไซค์ นี่นะ
แม่งเด้เมืองผู้เฒ่าสิแม่จังได๋
เกียร์หนึ่ง ไป รถตัดใส่เกียร์สองไปเลยครับยัง เกียร์
หาโฮมได้ละเฮา
เออ
ไว้
พูดแล้ว แต่ว่าหันหน้าเขาอยู่ผมทัน
เอาแม่นโฮมนี่บ่นี่ โฮมใหญ่ๆนี่ หันหน้าออกไปทางป่าพุ่นเด้อ คือจังได๋ หันหน้าออกทางทาง ตอนนี้มันร้อนเนาะ เออเออกระซ่ามันรู้แล้ว เอาหน้าไปทางพี่เด้อ
ทางไหน
นี่นี่ทางนี้พอว่าทางนี้มันมีโฮมรถอยู่
เออ
ห้องนี้เขาอยู่ทางนี้มันต้องถอยไป
เห็นมองหน้าคนเนาะ
เออ ตรงนี้ก็ได้ตัวนี่ครับเขายังมีหมองนั่งนี่ เขาหมองนั่งกันแปลนนี่เพราะว่าโฮมรถเขาไปคุณไม่ได้ เอาแอบแอบนี่ก็ได้จะเขานั่งยาว
มันบอกหาค่าไม่บ่
เดี๋ยว ว่าหาดอกเดี๋ยวลงเบิ่งให้ ใส่ไปยาวเหมือนกัน เลย นี่ครับ ได้เบิดนี่ละ เอานี่ก็ได้เหรอ นี่ละ ได้การแล้วซ้ำๆนี่ละ เราจะมาร้องของปันร้องยังครับผม เราจะฟังกัน นี่เดี๋ยวผมมันนี่เลยเขา ผ่าทั้งรถขึ้นมานั่งเขาเดี๋ยวผ่ามานั่ง
นี่อากาศเลยบัดที่นี่ พาชมพาชม
เออใส่มาสิมาให้
นี่เดี๋ยวมาลอง อัดเต็มที่เลยเบิ้งครับ นี่เสบียงอาหารเฮา มีน้ำโค้กก็มากินน้ำ ขุมพลังเฮาเอกเศร้าอยู่หาแท่น แล้วก็ พวกเสียงกลางเสียงหยังก็เป็น ที ดี เค เนี่ยครับผม
นี่ปูสาดด้วยนี่
รุ่นปน แล้วก็ข้าง
นั่งฟังเพลง
ล่างนะเป็น
มาเด้อมาล้ำตั้งงานระวังสิ
ชุดบอร์ด จานคีม มันประกอบออกนี่ห่านหมอลำเฮา
ตั้งงานแล้วอ่ะ
<laughs> ว่า ยังก็จะเกี่ยวเข่าบ่เนี่ย
หลาเอาแห้งกว่านั้น
คุณมึงก็บ่ไล่เนาะ
อืม เอาผ้ามาส้มเบิ้ง นี่ว้าวนุกเกิดได้บังหน่อยมาพร้อมตอนนี้
นี่รอหลวงพี่น้ำ
<laughs> น้องพี่เจ
หลวงพี่
โอ้เทียดเทียดเทียดแล้ว
แล้ว
เขาเจ้าเกี่ยวเข่าอยู่นี่ครับนี่เราเปิดเพลงสู่เขาเจ้าฟัง จะเป็นยังไง เดี๋ยวรอติดตามเบิ้งครับ